เอินดูมัน ผู้ชายนี่ เฮาเอ็นดูมัน มันเฒ่าแก่ละ เอ็นดูมัน เดี๋ยวขออุ้มทก อุ้มครกกำ เดี๋ยวผมจะถ่ายกำ เออ อุ้มไว้ อุ้มขึ้นสูงๆ หน่อย เออ ไปเอาใก้ไมค์ ออกมาหน่อย เออ ออกมาเลย เอ้ย ยังบ่ได้เด้อเฮ้ย เดี๋ยว ยกแหมหน่อย จะได้จะเซาะมุมมาได้
หนักก็หนัก อุ้มแหมหน่อย อุ้มแหมหน่อย
เอา บ่ใจ้ ผมจะเซาะ
คิงเนี่ยมันนั่นเก่งฮาดีนะ ป้าคิงบ่ต้องอู้ ว่าอินดูฮานะ
<laughs> ๆ
ไอ้หยังก็ฮาติ๊ก
อ๋อ เดี๋ยว กำ เอานี่คือมันจ่อเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าไมโครโฟนเนี่ย เดี๋ยวเฮาตำน้ำพริก กำเดียว กำเดียว ขอนี่
ฮะ ฮ้อนก็ฮ้อน
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้เหมือนแล้วมึงเหรือบ่ ฮะ ขว้างแต๊เนี่ย
<laughs> เปิ้นหยอกล้อเล่นอ้ายบ่ได้
ครับ เออ กำฮะ คันก็คันเนี่ย
อ่ะ ไปยังมาคันเนี่ยละ
นะ หมูว่าคันเนี่ย
จะไปไม่ได้คัน
โอเคครับผม ไป มา เอา คั่วเลย วาง หม้อข่างวางเลย
น้ำใส่แห่อย่างนี้นะ มันกระทะไปตั้งได้ได กับกึ๊ดไข่ป่ะ
บอกควันเข้าตา โอ้ ก็คิงยังบ่มา หลบควันหน่อยไปได้กะ
แค่ว่าควันอะ แซ่บ
เดี๋ยวหาใครถามใครเป็นคนอะตั้งกระทะ
ฮะ แล้วใครใส่หลัว ใส่ห่าหยัง ตั้งกระทะเป้ามาได้เนี่ย
โอ้ โต้ษหลัว
เออ โต้ษคนใส่หลัวนะบ่ะ
เอาคั่วมาเลย เอาข้าวมา
โอ้ ปอกะ
โอ้ ใส่คั่วหมดเลย มันลำ ใส่หมดเลย
โอ้ ได้ยิ่ง
ไปเอามาแหม ไปซื้อมาแหม
บ่
เอามาเล่น เอามาได้ก็ได้ นี่ตั้งกระทะละ
ปอ ปอ เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลย เอาถ้วยมาเลย ได้ละ
บ่ได้แล้ว
เอา
อู้ แอ ขี้คร้านด่า
บ่ใจ้เอา
บ่ได้แล้ว
อ๋อ แล้วเฮาอย่างใหญ่ เฮาต้องผ่อมันอย่างใหญ่ มันถึงจะได้
เออ รอสักกำหื้อมันเหลืองน้อยๆ กะ
อ๋อ หื้อมันเหลือง ฮัลโหล เหลืองแล้วเหรอ
มันเหลือง เดี๋ยวหาว่าแก้วนี้ให้ปิ๋วโดนหัวทิ้งแล้ว
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวขอใส่หลวมสักอันป่ะ
อ๋อ ใส่ละป่ะ อ๋อ ทิ้งเนี่ยคนเดียวทิ้งหรือเปล่า
เออ บ่ใส่ก็บ่ใส่ป่ะ เอา บ่ใจ้กั๋วไฟมัน
แต่มอด ฮากเลียดนี่มัน
มีก็คางใส่ติ๊กๆ ควันอย่าง
เหม็นควันเนี่ย
แล้วไปนั่งอย่าง
โอ้ ผู้ชาย ไปเด็ดนะอย่างควันพริก เปิ้นใส่ตึงควันไม่ได้ฟีลก๋านกิ๋น บ่ถ้าเด็ดเอาใส่ฮะ
ได้ครับป่ะ อ๋อ คิงกิ๋นคนเดียวเอง
โอ้โห แล้วไปเก็บใส่อย่าง
เออ ก็คิงว่าคิงกิ๋นควันมันตวยอะ คิงกิ๋นแหละ
เออ โอ้ หา ไปก่อน ไปก่อน ให้ไปคั่วข้าว ใส่เด้อ อิงใส่เด้อป่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ก็คิงยังบ่ถอกไก๋ๆ ฮะเสม ฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอเค
เสม คิงอยู่บ่ได้อะ คิงยังบ่ต๋ำข้าวคั่ว ไอ้ผักเข้ามาแล้วเหรอ
ก็ต๋ำเลยอะ
เออ
ต๋ำกำนักปะ
หมดหั้นแหละ
ใส่หมดเลยอะ
เออ
ผ่อแหละ คิงมาผ่อแหละ
ถ้าคิงหลวก คิงก็ก้อยๆ ต๋ำกำน้อยก่ะ
เออ ขอผ่อแหละ มาผ่อแหละ ใส่นักก่อ ผ่อ ก้อยๆ ก้อย มันจะคว่ำ
บ่ นี่แหมรอบ
อ๋อ สองรอบอะ ผ่อ คิงผ่ออะ ต๋ำอย่างใหญ่
ต๋ำไปเต๊อะ
เอาแล้วบ่ เอาถ้วยมา มา
แล้วแต่คิง
มาแหละ ปอแล้ว เอาถ้วยมาใส่แหละ มาต๋ำแล้ว เอาถ้วยมาใส่เลย
ก็มันยังบ่แล้ว
ก็ต๋ำมอกงามกว่าเอา
โอ้ บ่
ฮะ
บ่ต้องฮากเลียดแล้วบ่า ห่อนึ่งห่อแน่งเนี่ย
อ๋อ ยังบ่เอา ยังบ่ได้เด้อกะ
บ่ได้
เอามาพร้อมกั๋นมา ได้ยัง
บ่ได้
โอ้ แล้วมาได้ต๋ำ
คิงหันออก
โอ้ โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวต๋ำครับผม ต๋ำ
อี้ก่า เก่งบ่เฮ้ย ไหน เก่ง เนี่ย หื้อรางวัลกับเก่ง
เก่งเหรอๆ
ต๋ามไปเรื่อย
อ๋อ ปอ
เออ
ต๋ามธรรมดา ต๋ามหลักนะ ถ้าจะหื้อลำเนอะ นี่ต๋ามสูตรเลย จะหื้อลำ หื้อนับเม็ดข้าวเอา
เออ
จ๋ำนวนเม็ดข้าว
เออ หายากอย่างกับคิงอะ หาก็กิ๋นยาต๋ายไอ้เสม
ก็เปิ้นบอกสูตร
เออ มาสูตรแห่คิงหยัง บ้านคิงมีไหน
บ่ได้ก่ะ
ห่อนึ่งไก่ มาใส่ข้าวคั่วเป๋นเม็ด มันมีตี้ไหน
ขั้นตอนนะครับ ก๋านทำห่อนึ่งนะครับ ห่อนึ่งไก่บ้านนะครับ รากผักชีนะครับ ต่อด้วยข่านะครับ ข่าหนุ่มซอยนะครับ ใส่กะปิลงไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย
กะปิแห่หยัง ขมิ้น
อ๋อ ขมิ้น
คิงผ่อได้กะปิ ครับ นี่มันกะปิ
ครับผม
นี่กะปิอันนั้นขมิ้น
จะไคร้ซอย นะครับ จะไคร้นะครับ จะไคร้บ้านเฮานะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ ตำนะครับ หื้อละเอียดนะครับ หื้อแหลกนะครับ บรรเลงนะครับ ตำไปเลยครับ ตำหื้อละเอียดนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็กระเทียมนะครับ ตำนะครับ หื้อเข้ากั๋นนะครับ ครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงซอยนะครับ หรือว่าหอมบัวบ้านเฮาเนี่ยครับผม ผมตามด้วยกะปิเลยนะครับ กะปิก็แล้วแต่นะครับ ชอบก็ใส่นักนะครับ บ่ชอบก็ใส่น้อยนะครับ นี่นะครับ